ครับพี่น้องครับ กลับเข้ามาหาหมองนั่งคือเก่าเด้อบ้านนี้ <laughs> โอ้ยจะเป็นหมานตะฝนเนาะปีนี้เนาะ มารอบใดกับแม่นโลดนะครับเอาจังใดกับพี่น้องมาหอดแล้วนะครับซื้อบัตรผ่านประตูกันเข้ามานะครับสำหรับท่านที่อยู่ภายรอบนอกเมื่อนี้คือเก่าครับจังใดกะลินครับจังใดกะเตยให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมคือเก่านะครับวันนี้มีการปรับรูปแบบสคริปต์คอนเสิร์ตใหม่นะครับให้พี่ให้น้องได้มวลซืนกันแบบกระชับรวดเร็วแบบทันใจนะครับในสำหรับวันนี้กับระเบียบวาทะศิลป์แต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตของด้านของอาจารย์ดนตรีนะครับได้คุ้มอุปกรณ์จากข้าวหนึ่งหลังจากนั้นกับสภาพพี่น้องขอเบิ้งคอนเสิร์ตโชว์กันเลยนะครับวันนี้เป็นคอนเสิร์ตสลับเต้ยผสมด้วยกับนะฮะทางด้านของศิลปินรับเชิญนะครับที่จะมารวมมอบความสุขและความบันเทิงพร้อมได้เปิดอัลบั้มซิงเกิลเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับจากสาวเสียงพิณจินตลาพูนลาภ